หัวข้อ เครื่องกระตุ้นโลภะ โลภะคือกิเลสที่ก่อให้เกิดอาการทางใจในแบบเล็งอยากได้ อยากเอามาอยู่กับตัว อยากเอามาเสพสัมผัส อยากเอามาครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ของตน สิ่งที่กระตุ้นโลภะให้มีความแรงกล้าได้นั้น มักเป็นของต้องห้าม ยิ่งฝืนใจห้าม ก็ยิ่งหมดความอดทน อยากตามใจตัวเองให้ก่อกรรมในทางที่ผิด เช่นอยากกินเปิบพิสดารสมองลิง จึงสั่งฆ่าลิง อยากได้สมบัติคนอื่นที่เขาไม่ยอมขาย จึงลักเอา อยากได้ลูกสาวคนสวยของเพื่อนบ้าน จึงฉุดคร่า อยากได้หน้าจึงปั้นเรื่องเอาดีเข้าตัว โยนชั่วให้คนอื่น อยากเคลิ้มเมาให้คลึกครื้น จึงกินเหล้า เป็นต้น เครื่องกระตุ้นโลภะในโลกนี้มีอยู่มาก แบ่งเป็นสองพวกใหญ่ได้แก่ หนึ่ง สิ่งไร้ชีวิต ได้แก่ทุกภาพที่ดูน่ารัก ทุกเสียงที่ฟังรื่นหู ทุกกลิ่นที่หอม ทุกรสที่หวาน ทุกสัมผัสที่สบาย รวมทั้งทุกสิ่งที่น่าพอใจของแต่ละคน อาจแบ่งออกเป็นทรัพยากรธรรมชาติ เช่น น้ำมัน และสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ทั้งหลาย เช่น เงินทอง เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีสิ่งไร้รูปทรงที่หอมหวนยิ่งกว่าดอกไม้ทุกชนิด คือชื่อเสียงเกียรติยศและตำแหน่งหน้าที่การงานอีกด้วย ทรัพยากรธรรมชาติ ธรรมชาติจะจัดทรัพยากรไว้ให้พอดีกับการเสวยกรรมของแต่ละคน ยกตัวอย่างเช่น บ่อน้ำมันดิบอาจอยู่หลังบ้านของคนที่กรรมเก่าอนุญาตให้รวยง่ายๆ แต่ก็อาจไปอยู่ในทะเลลึกเพื่อรอพวกที่กรรมเก่าอนุญาตให้รวยยากมาแสวงหาเอาเอง ทั้งนี้ บางยุคที่ไม่มีเครื่องยนต์กลไกและไฟฟ้าใช้ น้ำมันดิบย่อมไร้ความหมาย หรือมีค่าน้อยกว่าที่กำลังเป็นอยู่ในยุคเรา ธรรมชาติก็จะจับคนที่สมควรรวยในยุคนั้นๆ ไปวางไว้อีกที่หนึ่ง ซึ่งมีทรัพยากรมีค่าชนิดอื่นมาประเคนให้ เงินทอง วัตถุที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ เช่น ธนบัตรสำหรับแลกเปลี่ยนสินค้า มนุษย์จะผลิตขึ้นมาให้พอดีกับความจำเป็น ไม่มีรัฐบาลไหนผลิตเงินไม่จำกัดสำหรับแจกจ่ายประชาชนทุกคน เพราะเงินจะเฟ้อ ค่าของเงินจะเป็นศูนย์ แม้ผู้นั่งงอมืองอเท้า ก็ถือเงินเท่าคนทำงานทั้งวันทั้งคืนได้ น่าสนใจตรงที่ว่า ทั้งธรรมชาติและมนุษย์เอง ต่างก็ไม่แจกจ่ายสมบัติพร่ำเพรื่อ เงินจะกระจายไปสู่มือที่ทำงาน หรือไม่ก็มือที่มีบุญหนุน แต่คนเรามักเรียกร้องความเสมอภาคด้วยความโลภ อยากได้เหมือนเขา แต่ไม่อยากลงทุนลงแรงอย่างเขา และนั่นก็นำไปสู่การตีชิงวิ่งราว การหลอกลวงซึ่งหน้า การปล้นระดับชาติ การฉ้อฉลระดับโลก หรือไม่ก็พยายามสร้างแนวคิดอันเป็นอุดมคติสุดโต่ง เช่นรูปแบบการปกครอง ที่จะให้อำนาจรัฐเป็นผู้จัดแบ่งสมบัติแก่ประชาชนเท่าๆกัน ซึ่งไม่มีวันเป็นไปได้จริงเลย ตราบเท่าที่ธรรมชาติกรรมวิบาก ยังถืออำนาจสูงสุดในการจัดสรรปันส่วนไว้ในมือ เทคโนโลยี มนุษย์ยุคปัจจุบันสร้างสิ่งเร้ากิเลสได้แรงจัด สิ่งที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีก่อให้เกิดเครื่องไฟฟ้าราคาแพงมากมาย มนุษย์เอาเทคโนโลยีมารับใช้ความต้องการทุกชนิด เช่น ต้องการสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บวกกับต้องการข้อมูลด่วน ต้องการแสงสีเสียงอันบันเทิง ตลอดจนต้องการอยู่ในกระแสแฟชั่น รวมหลายความต้องการเข้าด้วยกัน ก็กลายเป็นที่มาของโทรศัพท์ มือถือ และแท็บเล็ต เมื่อมันตอบสนองความต้องการได้มาก ก็ย่อมบีบคั้นให้ผู้คนหาทางเอามาครองให้ได้ แม้ต้องใช้เงินจำนวนมากเพียงใดก็ตาม ดังจะเห็นข่าวว่า มีเด็กวัยรุ่นขายไตของตัวเอง เพื่อซื้ออุปกรณ์ไอทีจำพวกนี้ นั่นเป็นขีดวัดความต้องการว่า รุนแรงเพียงใด อุปกรณ์ไอทีหนึ่งชิ้น อาจมีค่าเทียบเท่าชีวิต แทบยอมตายเพื่อให้ได้มาทีเดียว ชื่อเสียง ชื่อเสียงเกียรติยศไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณเลิกดูถูกตัวเอง ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ทำให้คุณเนื้อหอมฟุ้ง แต่ยังเป็นโอกาสให้คุณเลือกทำในสิ่งที่ต้องการได้มากกว่าคนอื่น โดยทั่วไปชื่อเสียงเกียรติยศมักตามมาด้วยเงินทองทางเลือกและเพศตรงข้าม ทุกคนจึงอยากมีชื่อเสียงเกียรติยศกันนัก คนส่วนใหญ่ได้ชื่อเสียงมาจากหน้ากากแห่งความดี น้อยนักที่จะได้ชื่อเสียงมาจากผลงานอันบริสุทธิ์ซื่อ โดยมากเราจึงมักเห็นชื่อเสียงที่ติดกลิ่นของกรรมเหม็นๆมาด้วยเสมอ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่หาใช่เป็นเพียงเครื่องแสดงว่าคุณเป็นกลจักรชิ้นใดในองค์กร แต่ยังมีความหมายว่าคุณอยู่เหนือใครกี่คน และต้องอยู่ใต้ใครกี่ระดับ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการมีอำนาจมีอิทธิพล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีความเป็นไทยทางความรู้สึกนึกคิด ฉะนั้น ความโลภอยากได้ตำแหน่งสูงๆจึงเกิดขึ้นในทุกที่ทำงาน และรูปแบบการแย่งชิงตำแหน่ง ก็มักไม่โสภานัก โดยรวมแล้วเกือบทุกสิ่งบนโลกเป็นเครื่องกระตุ้นความโลภได้หมด ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา ยุคสมัย หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์แต่ละคน ยกตัวอย่างเช่นอาหารทุกชนิด สามารถปลุกเร้าอารมณ์โลภได้เสมอ เมื่อกำลังหิว หรือกระหายจัดๆ ข้าวจานเดียวทำให้คนฆ่ากันตายได้ ถ้าคนเหล่านั้นกำลังหน้ามืดเหมือนเปรตเป็นต้น